สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้เรากลับมาเจอกัน อีกอีก อี พี หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ยังอยู่ใน หมวดของพระปิดตาอยู่นะครับผม คือพระปิดตาเนี่ยมัน ตามความเชื่อโบราณคือเขาถือว่า มีครบทุกอย่างนะ อย่างพระปิดตาเนี่ยแล้วยันอ่ะก็คือไม่จำเป็นต้องมีมากด้วยนะครับ โดยมากแล้วนะ <coughs> เขาจะเรียกสูตรเรียกนี่คือ อ่าเป็นตอนอยู่ในกรรมวิธีนะครับในการทำอย่างเช่นถ้าเป็นตะกั่วนะ ถ้าอย่างยุคสมัยก่อนจริงๆนะจะเป็นลักษณะของการลบถมนะ นะครับ ลักษณะของการลบถมคือจาน เราต้องการคาถา หรือว่าบทไหนอะไรไงทางคงกระพันชาตรี ทางค้าขายเมตตามหานิยมนะครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะเขาจะ ทำวิชาลบลบถมคือเขียนนะครับแล้วก็ ลบด้วยลูกสะบ้านะครับผมก็คือเขียนเสร็จแล้วก็กึงกึงแล้วก็ท่องคาถานะคือลบรอยยัน ที่ที่จานลงบนไอ้แผ่นอย่างแผ่นตะกั่วอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> จะกี่จบก็ว่ากันไป นะครับแต่ แต่อย่างอันเนี้ยคือปิดตาเนี่ยผมมองว่า เป็นเป็นสิ่งที่ น่าสะสมนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ปิดตาโดยมากแล้วจะไม่มียันนะ จะไม่มียัน คืออย่างสมมติเนี่ยเหรียญของหลวงพ่อองค์หนึ่งเนี่ยอาจจะมียันอย่างเช่นยัน อ่าเด่นไปทางคงกระพันหรือว่าเมตตามหานิยมมหานิยมอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับปิดตาเนี่ยคือจะมีสองลักษณะเท่านั้นเอง ลักษณะที่หนึ่งคือปิดตาสองมืออันนี้คือตามความเชื่อนะผมต้องบอกว่าตามความเชื่อ ปิดตาสองมือคืออะไรคือเป็นเมตตามหานิยมค้าขาย นะครับ แล้วอีกอย่างคือ ปิดตาต่อไปคืออะไร คือปิดตาเก้าทวารคือปิดตาสี่มือเนาะคือปิด ปิดหน้าปิดตาปิดหูแล้วก็ปิดรูทวารนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปิดตาเก้าทวารอันนี้จะครบด้านคือ เมตตามหานิยมแล้วก็ เลนคือเป็นมหาอุดนะครับเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆเนี่ยไม่ได้มียันนะครับไม่ได้มียันประจำตรงนั้นอย่างเช่น ถ้าเราจะให้พูดนะครับคืออย่างเจ้ามหาอุดเนี่ยมันก็จะมียันของมหาอุดอยู่ คงกระพันก็จะมีคงกระพันอย่าง ถ้าเป็นอย่างอื่นใช่ไหมอย่างเมตตามหานิยมก็จะเป็นตะกรุดอย่างเงี้ยตะกรุดสาริกาลิ้นทองเงี้ยเขาก็จะมีคาถาของเขาแต่ สำหรับพระปิดตาเนี่ยผมมองว่าครบทุกด้านนะครับ ครบทุกด้านเลยนะ อย่างที่ดังๆของเราที่สุดก็ จะเป็นปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันที่เป็นผงกะลานะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับแต่อันนี้เป็นที่ผมให้ชมในวันนี้คือเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่า นะแล้วก็ตะกั่วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอายุมากนะครับ ค่อนข้างที่จะมีอายุมากเนี่ย อันนี้คือเป็นเนื้อตะกั่วเก่าแล้วก็สีของเขาเนี่ยมันจะ ออกเทาๆนะครับถ้าเนื้อตะกั่วใหม่เนี่ย เขาจะออก เป็นเทาเทาแบบ เทาคล้ายๆเทาออกไปทางคล้ายๆเทาแบบผสมก้อนเมฆอะคือมันจะเทาไปทางขาวแต่ถ้าเนื้อตะกั่วเก่าเนี่ยมันจะเทาเทาแล้วจะออกเทาเข้มไปอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะเอาตะกรุด มาให้ชมเป็นเนื้อตะกั่วใหม่นะครับ นี่คือ เนื้อตะกั่วนี่ของสมัยก่อนเนี่ยทำไมถึงว่ามันค่อนข้างที่จะมี อ่ามี คราบมีอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเขาถลุงมามันไม่ค่อยดีเพราะว่ากรรมวิธีสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่ได้ทันสมัยเหมือนยุคทุกวันนี้คือเป็นตะกั่วก็คือตะกั่วบริสุทธิ์นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีในการดูนะครับ เวลาเราเจอ เนี่ยอย่างตะกั่วเนี่ยอันนี้คือที่เป็นคราบที่ขึ้นมาบนผิวของเขาอ่ะ มันขึ้นมาเพราะว่าเขาถลุงอ่ะมันมันไม่ได้เป็นตะกั่วแบบบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันผสมอย่างอื่นด้วยเพราะว่าการถลุงในสมัยนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะ ยากนะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คืออธิบายเป็นคร่าวๆเบื้องต้นไปนะครับว่า เนื้อตะกั่วสมัยก่อนกับยุคปัจจุบันมันต่างกันยังไงแล้ววิธีดูมันเป็นยังไงนะครับแล้วทำไมถึงมีสนิมหรือว่าสีแดงเนี่ยเป็นจ้ำๆเป็นสีน้ำตาลอะไรเงี้ย เหมือนรอยไหม้เกิดขึ้นบนผิวตะกั่ว ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากภายนอกแต่มันเกิดจากภายในเพราะว่า ตะกั่วมีอายุนะครับ วัสดุที่ผสมลงไปเนี่ยมันมันเขาถลุงมามันไม่ดีมันก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นมานะครับมันผ่านกาลเวลาไปนะครับนี่อย่างอย่างเช่นเนี่ย เนื้อเนื้อเก่ามากนะครับเนื้อเก่าเนื้อเก่า อ่าผมแต่ผมหาที่ไม่เจอนะว่าเป็นของสำนักไหนแต่ว่า ผม ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นพระปิดตาแท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอน แท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าเพียงแค่หาสำนักไม่เจอก็วันนี้จะมาทำคลิปให้ชม เพื่อที่ว่าท่านที่เข้ามารับชมเป็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ย ก็จะได้รู้เวลาไปเจอเนื้อตะกั่วก็จะได้ไม่โดนหลอกกันนะครับเวลาสำหรับคนที่สนใจแล้วเวลาจะไปเช่าหาภายนอกเนี่ย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ชมเนื้อหาแบบใกล้ๆนะครับผม นะ อันนี้คือเนื้อหาแบบใกล้นะครับ จะประมาณนี้นะนี่คือเนื้อตะกั่วที่ มีอายุนะครับผมดูแล้วเนื้อเนี่ยเขาเนี่ยของเขาเนี่ยผมพยายามหานะหาที่นะหาหาหลายที่แต่มัน คือเนื้อที่เข้าใกล้เคียงนะจะเป็นไปทางพระกูแล้วก็ของสำหรับของเกจินะจะคล้ายๆของ พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่พิมพ์เดียวกันแต่ผมพูดถึงอายุของ พระแล้วก็เนื้อตะกั่วนะ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นของหลวงพ่อแก้วนะแต่ว่า เนื้อของพระจะออกโซนโซนนั้นนะครับ นี่ เนี่ยอย่างตรงเศียรพระเนี่ยตรงร่องเนี่ยคือ เขาแบบขรุขระมาก นะถ้าถ้าเนื้ออ่าเนื้อตะกั่วใหม่เนี่ยมัน มันไม่ได้เป็นขนาดนี้นึกออกปะครับ ถ้าเนื้อตะกั่วใหม่นะ มันไม่ได้เป็นขนาดนี้ นะครับ นี่ นี่นะ จะประมาณนี้เลย นะครับนี่ ถ้าเนื้อตะกั่วยุคสมัยใหม่เนี่ยมันมันไม่เป็นประมาณนี้แน่นอน แต่ถ้าจะให้ผมเทียบเนี่ยมันถ้าจะเอาเนื้อตะกั่วที่เป็นปีสามกว่าเนี่ยผมก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าผมจะมีตะกรุดโลกธาตุอยู่ดอกนึงเดี๋ยวผมมาเทียบให้ชมนะ อ่าโอเค แต่สร้างปีไหนนะผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเป็นผ้าแท้นะ นี่ อันนี้คือมันเกิดจากข้างในนะครับเนี่ยเป็นไข่เขาเรียกว่าไข่ตะกั่วคือด้วยความที่ตะกั่วเนี่ยมีอายุนะครับ เขาก็เกิดขึ้นมาบนผิว ด้านข้าง นี่ นี่นะ เป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วเก่า นะครับ นี่นะ คือเนื้อตะกั่วเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เวลาของเก่าเก่า แบบเก่าเลยเนี่ยเราจะดูง่ายนะครับจะดูออกง่ายเพราะว่าผิวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ดูได้ชัดเจนนะครับ ดูได้ชัดเจน นี่ นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย คือ เราดูอย่างเงี้ยเราเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นเนื้อตะกั่วที่เก่าที่ค่อนข้างจะเก่า นะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอา อ่าเทียบให้ดูนะครับเป็นตะกั่วยุคใหม่เป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกั่วยุคใหม่เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ หาแป๊บหนึ่งว่าผมเอาไว้ไหนนะ เดี๋ยวผมให้ชมมุมนี้ไปก่อน ผม ไม่รู้ว่าจะอยู่ใกล้มือหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่ง อืม แป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าผมเอาไว้ไหนนะ โอเค โอเคนะครับเจอนะครับผมโชคดีหน่อย ใกล้มือ อันนี้เป็น ของหลวงพ่อตัดวัดชัยนานะครับประมาณสัก ปีสองสี่สองสี่กว่าสองสี่นิดๆนะครับ นี่นะผมให้เทียบให้ดูนะให้ดูผิว นี่ สองสี่นิดๆนะประมาณสองสี่ห้าขึ้นมานะครับอันนี้นะแต่อันเนี้ยนี่ก็เป็นเนื้อตะกั่วแต่เป็นเนื้อตะกั่วใหม่ยุคใหม่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ชม แกะได้ไหมเนี่ย สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ชมเลยนะ อืม โอเค นี่ กว่าจะออกได้นะ <laughs> นี่นะครับ ผมจะเทียบให้ดูนะบนมือเลย จะไล่จากอย่างนี้ผมก็มีเท่านี้แหละนะตะกั่วเนี่ย อ๋อมันจะมีอีกองค์หนึ่งแต่มันผมเก็บไว้ไหนไม่รู้ละโอเคเดี๋ยวผมจะให้ชมเท่านี้ นี่นะครับจะเห็นภาพชัดเจนนะ อันนี้จะมีอายุค่อนข้างที่จะใหม่ที่สุดนะครับเป็นตะกรุดแท้นะมีรอยจานด้วยนะเนี่ยเป็นตะกรุด เนื้อตะกั่ว อันนี้จะเก่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่เป็นของหลวงพ่อตัดนะนี่ผมรู้ที่นี่เป็นของหลวงพ่อตัดวัดชัยนา นี่ส่วนนั้นเนี่ยเป็นพระปิดตาที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้เนาะ คือมันจะแยกออกอย่างชัดเจนนะครับตะกั่วใหม่กับตะกั่วเก่า มันจะคนละอย่างกันนะ นี่ นะครับเนี่ยจะเห็นภาพชัด นะครับผม เนี่ย คือถามว่าอันนี้เขา เก่าแล้วเขาเป็นไงมันก็ดูเก่านะ ถ้าธรรมชาติเนี่ยเราเราดู แบบเดียวๆเนาะ มันก็เก่าเห็นไหมครับ ก็เก่าประมาณนึงแหละนะแต่พอเรา เอาองค์นี้เข้ามาเทียบล่ะ คือมันจะเก่าไปอีกแบบนึงมันจะเก่าคนละอย่างเข้าใจไหมครับ นี่ นี่หลวงพ่อตัดนะฮะปีสี่กว่า ก็หลายปีแล้วนะ นะครับ แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ยิ่งใหม่นะอันนี้ยิ่งใหม่เลยนะครับเนี่ยอันนี้ใหม่เลยนะ แต่เป็นของแท้มีรอยจาน ข้างใน นี่ นะครับ คือเนื้อตะกั่วเนี่ย เดี๋ยวผมให้ชมผิวใกล้ๆดีกว่านะครับ นี่ อันนี้ ออกอย่างนี้นะคือปิดตา ที่เก่า เนื้อตะกั่วเก่า แล้วก็สลับมา ตรงนี้ เห็นไหมครับ เนื้อเขามันจะ ออกเทาแบบเทาๆอ่ะเทาแบบ นี่อ่ะมันมันจะสด ผิวเขาจะสดแล้วก็ใหม่ โอเคไหมครับ นี่คือผมให้ชมผิวนะ นี่คือเป็น เป็นวัคซีนความรู้นะครับ อันนี้คือถือถือว่าสำหรับท่านที่สนใจก็อาจจะมองว่าเป็นเขาเรียกว่าความรู้ทางลัดคือผมมีตัวอย่างเทียบให้ดูนะครับ จะได้แบบเห็นภาพกันไปเลยนี่ นี่จะเก่าขึ้นเก่าประมาณ ปีสี่ห้าขึ้นมานะครับหลวงพ่อตัด เห็นไหมครับ เขาผิวเขามันมีความเก่านะแต่ว่ามันไม่ได้เก่ามากอ่ะ มันยังสดอยู่อะครับทุกคน นี่เห็นไหมครับ นี่นะผมจะค่อยๆไล่ให้ดู อี พี นี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ผมผมสำหรับเนื้อตะกั่วแล้วผมมองว่า อาจจะห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าได้ความรู้เพิ่มแน่นอนนะ นี่ คือเขามันก็จะมันก็ยังจะมีอยู่นะคราบที่มันไอ้นี่ ที่มันเกิดจากเนื้อตะกั่วแต่ว่ามันไม่ได้เกิดมาก และอีกอย่างหนึ่งตะกั่วเขามันจะสะอาดอย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะสะอาดกว่าเพราะว่าการถลุงอะไรอย่างนี้ มันเจริญและ กรรมวิธีเขามันดีกว่านะครับ จึงเป็นเหตุให้ ตะกั่วเนี่ยมันมีความสะอาดขึ้นนะครับ นี่ เนาะ ประมาณนี้ ไม่ยากนะครับผมว่านะผมว่าผม เนื้อโลหะอย่างอื่นนะดูยากกว่าเนื้อตะกั่ว นี่หัว นะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับมาชมมันอีกทีหนึ่งนี่ โอเคไหมครับ นะครับจำภาพไว้นะครับเนี่ย คือเนื้อเขามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนสีไปเลยนะ เปลี่ยนสีไปเลยนะครับ นี่ ผมให้ให้ชมบึ๊บนี้แล้วก็ขยับมาเป็นดอกนี้ นี่ นะครับ แล้วก็ถ้าใหม่เลยล่ะ ใหม่เลยก็เป็นแบบนี้ แบบนี้ เนาะ นี่รอยจานนั้นน่ะของแท้ ไม่ได้ไม่ใช่ของเก๊แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้ที่นะครับ นี่ นี่คือเนื้อตะกั่วใหม่เลยนะ นี่เป็นตะกรุดโลกธาตุอ่ะผมว่านะ ซึ่งมันเล็กเล็กมากเล็กกว่าสาลิกาอีก แล้วเป็นดอกเดียวด้วยมีดอกเดียวเอง นี่เนาะ นะครับ โอเคนี่ภาพนี้นะ เดี๋ยวสลับขึ้นมาเก่าขึ้นมาอีกนิดนึง เนี่ยจะประมาณนี้ เก่าขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ คือบนผิวเขาก็ขรุขระนะเพราะมันเริ่มมีอายุแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้เก่ามากโอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่เก่าเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆให้ดูตรงนี้ไปก่อน โอเคตัดภาพไปที่พระปิดตานี่อันนี้เก่าเลยนะ คือมันจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ย นะครับ โอเคไหมครับนี่ ผมจะเทียบให้ดูบนมือ เผื่อ พี่ๆอาจจะยังไม่เห็นภาพกันชัดเจนพอ นะครับนี่เห็นไหม คือมันคนละ วันนะเลยคนละผิวเลยนะครับ คนละผิวเลย ความเก่าอ่ะอันนี้เริ่มจากอันนี้อันนี้คือใหม่สุดนะประมาณปีห้ากว่าผมให้ผมเดานะเนี่ยเป็นของหลวงพ่อตัดวัดชัยนาปีสี่กว่าขึ้นมา อันเนี้ยน่าจะ ประมาณสองสี่เจ็ดกว่านะผมให้ผมเดานะประมาณนี้แน่นอน คือพระกู่เนี่ยยังเกือบจะเท่าอ่ะอายุเกือบจะเท่าพระกู่อะครับ ประมาณสองสี่เจ็ดกว่านะผมว่านะประมาณสองสี่ เจ็ดศูนย์ขึ้นมาเจ็ดห้าเจ็ดหกอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็วันนี้ก็เป็นความรู้ เทคนิค นะครับเล็กๆน้อยๆนะที่ผม เอ่อก็พอรู้บ้างแล้วก็แนะนำกันแล้วก็เรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับ รับชมไปด้วยกัน นะครับไม่ต้องเครียดนะครับเป็นความบันเทิงนะคือให้ดูอายุของตะกรุดเผื่อเอ้ยตะกั่วเผื่อไปเจอที่ไหนเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดโอกาสนะ นี่อันนี้ใหม่ เก่าขึ้นมานิดนึงมีอายุขึ้นมาละประมาณวัยกลางคนอันนี้ก็จะเก่าเลย นะครับ โอเคนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะให้ดูเพียงเท่านี้ก่อน นะครับ กับ สามตะกั่ว สามยุคนะครับ อันนี้ยุคโอ้ย ขออภัยครับอันนี้เป็นยุคใหม่ นี้ยุคกลางอันนี้ยุคเก่านะครับ นะ หากพี่ๆท่านใดรู้สำนักนะเม้นมาได้นะครับองค์นี้นะผมยังหาที่อยู่นะ หาไม่เจอแต่ว่ารู้ว่าเป็นพระแท้แน่นอน นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะกลับลากันไปแล้วนะครับ กับ กับพระปิดตาเนาะ ด้านข้าง ด้านล่างนี่เห็นไหมอันนี้หนานี่บางคือ การเทสมัยก่อนมันก็อย่างว่าแหละคือ ใครว่างก็มาช่วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ สมัยก่อนนะนะคือเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มัน ไอ้นี่อยู่แล้วเนาะสมัยก่อนเขา ช่วยๆกันนะหลายมือหลายคน ก็อาจจะมีไม่ได้สวยตามแบบ ที่ต้องการมากแต่ว่าขลังขลังด้วยพุทธคุณแล้วก็ ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยเขาทำแบบทำจริงๆไม่ได้สุกเอาเผากินนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ กับผมก็ต้องกลับลากันไปก่อนนะครับกับช่องของณลือชานะครับยังไงก็รบกวนกด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะกลับลากันไปแล้วนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนอยู่รอดปลอดภัยโชคดีร่ำรวย แข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ